สวัสดีครับค่ำๆวันนี้วันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2565 นะครับพี่หมอมีข่าวดีมาแจ้งข่าวดีนั้นเป็นยังไงเกี่ยวข้องอะไรกับ ตัว3ขอของเรานะครับรับฟังได้เลยครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 1 เมษายนนะครับเป็นวันแรกของเดือนเมษายนนะครับแล้วก็เป็นครั้งที่ 2 ของการประชุมประจำปี ของคณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียนที่มี ตัวกระทรวงการคลังนะครับก็คือรัฐมนตรีกระทรวงว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็คือคุณอาคมนะครับเติมพิริยะไพศิษฐ์นะครับคุยเกี่ยวกับเรื่อง3ขอของเรานั่นเองอยากรู้ไหมครับว่าผลเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก่อนจะรู้นะครับว่า มันคืออะไรนะครับก็ เนื่องด้วยตัวกระทรวงแรงงานนะครับ มีการที่จะเสนอแก้ไขร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับ ที่เกี่ยวข้อง กับตัวเงินชราภาพนะครับโดยเฉพาะในเรื่อง3ขอแล้วก็อีกเรื่องอื่นๆนะครับรวมแล้วประมาณ10กว่า หัวข้อนะครับ ก่อนที่จะนำเสนอครม.ได้นะครับเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับเขาก็มี ให้ ตัวกระทรวงแรงงานเนี่ย เอาข้อกฎหมายเหล่านี้ไปให้กับหน่วยงานหนึ่งพิจารณาหน่วยงานนั้นก็คือหน่วยงานอะไรทราบไหมฮะก็คือหน่วยงานคณะกรรมการ นโยบายนะครับการบริหารทุนหมุนเวียนซึ่งมี ประธานของคณะกรรมการนี้ก็คือตัว นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับเป็นประธานการประชุมนะครับซึ่ง มันก็เป็นอะไรที่แสดงว่าเขาให้ความสำคัญระดับหนึ่งนะครับเพราะเขาเพิ่งประชุมไป ครั้งแรกเมื่อวันที่ 28 นะครับกุมภาพันธ์ 2565 ปีที่แล้วก็ประชุมแค่2ครั้งเองงวดนี้เนี่ยห่างกันแค่1เดือนเขามีครั้งที่2เกิดขึ้นมาเลยนะครับซึ่ง ในการ ประชุมครั้งนี้เนี่ย เรียกว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียนครั้งที่ 2/2565 โดยมีใครนายกฤษดาจินะวิจารณะนะครับปลัดนะครับปลัดไม่ใช่ปลัดนะครับปลัด กระทรวงการคลังนะครับและนางสาวกุลยาตันติเตมิทนะครับอธิบดีกรมบัญชีกลางและผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมที่ไหนฮะห้องประชุมวายุภักษ์ 1 กระทรวงการคลังเมื่อวันที่ 1 เมษายนนะครับ ก็เมื่อ 4 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ 4 ชั่วโมงกว่าๆเขาก็ถ่ายรูปแต่ไม่มีรายละเอียด พี่หมอมีรายละเอียดครับ ว่าเขาคุยยังไง อยากรู้ไหมครับตื่นเต้นไหมครับ ว่าจะผ่านหรือจะตีเราตกนะครับ พี่หมอก็ไม่รู้นะครับ คนก็ไม่มีใครรู้นะครับ มีแต่โพสต์รูปนะครับ โพสต์รูปว่ามีใครมาประชุมบ้าง กระทรวงการคลังทำแค่นี้ครับ มีแต่รูปนะครับ รูปบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะครับ แต่นะครับ เนื้อหาก็ไม่มี พี่หมอเลยทำไงฮะ ถามนะครับ ถามใคร ถามก็คือคนสนิทนะครับ พี่หมอตั้งว่าเป็นทสนะครับทสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็คือคุณอูนั่นเอง นะครับ แกก็ตอบมานะครับพี่หมอถามไปตั้งแต่วันนี้ตอนเที่ยงไม่ได้อ่านนะครับ มาถามอีกทีตอน 1 ทุ่ม 21 นะครับ แล้วก็แกบอกเช็คให้ครับได้ครับ แล้วแกก็ตอบมานะครับ ผ่านครับคกก ทุนหมุนเวียนแล้ว เย้เย้ ยังไงฮะขั้นต่อไปเตรียมเข้าครม.ครับตอนนี้ก็ต้องเป็นคำถามแล้วนะครับว่าจะเข้าครม.เมื่อไหร่พี่หมอพยากรณ์ไว้ถูกไหมฮะว่า น่าจะ เร็วสุด ถ้าเขาให้ความสำคัญเราจริงๆพี่หมออยากเห็นนะครับว่ามันจะเข้านะครับวันที่ 19 <laughs> เพราะว่า เขาคงยังส่งรายงานไม่ทันวันที่ 5 วันที่ 12 ก็เป็นใกล้ๆวันหยุดนะครับเร็วสุดเร็วสุดเหมือนเดิมคือ 19 เมษายนหวังว่า ตัวร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านคณะกรรมการนโยบาย การบริหารทุนหมุนเวียน เห็นชอบแล้วจะเสนอเข้าครม.อย่างรวดเร็วภายในวันนี้เร็วๆนี้นะครับก็มาลุ้นมาเชียร์กันครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับก็หวังว่าทุกคนจะมีขวัญและกำลังใจมากขึ้นนะครับเราต้องออกมาแสดงเราต้องช่วยให้คนที่เดือดร้อนอยู่รู้และรับรู้ในสิ่งนี้ครับสวัสดีครับ